ต่อไปนะคะจะเป็นการทำรายงานสปส.นะคะ 1 ถึง 10 ส่วนที่ 1 นะคะ จะทำการ Search เมนูตรงนี้นะคะ เป็น PHSS นะคะ O1 Enter เลยค่ะ จากนั้นระบุเดือนนะคะ เป็น 02/58 นะคะ วันที่นำส่งนะคะ 15/03 ค่ะ 15/03/58 นะคะ กดโอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบรายงานแสดงเงินสมทบนะคะ ส่วนที่ 1 นะคะ กดกากบาทออกค่ะ กด Cancel ค่ะ ต่อไปนะคะจะไปที่ Search อีกนะคะ Search ส่วนที่ 2 นะคะ สปส. 1 ถึง 10 ส่วนที่ 2 นะคะ พิมพ์คำว่า PHSSO2 กด Enter ค่ะ ระบุเดือนนะคะ จะเป็น 02/2558 นะคะ ณ วันที่นำส่ง ก็จะเป็นวันที่ 15/03/2558 นะคะ กดโอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบส่วนที่ 2 นะคะ กดกากบาทออกค่ะ กด Cancel นะคะ สำหรับรายการนี้ก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วค่ะ